มะเมี๊ยะ ต๋ำนานความฮักแม่ก๊าสาวจาวมอญกับเจ้าชายเมืองเจียงใหม่ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี FC ทุกท่าน ต๋ามตี้ผมเกยได้ลงเรื่องราวของมะเมี๊ยะกับเจ้าน้อยศุขเกษม ณ เจียงใหม่ ลงไปในช่องติ๊กต็อกพ่องแล้วนั้น ก็จะมีข้อถกเถียงเถิงความมีตั๋วต๋นของต๋ำนานมะเมี๊ยะนี้ ขนาดนักวิชาก๋านในเจียงใหม่ก็ยังถกเถียงกั๋นเรื่องตี้ว่ามีแต๊ มีบ่แต๊ บ่จบบ่สิ้น ในครั้งนี้ส่วนตั๋วผมก็มีโอกาสได้เยียะก๋านฮ่วมกับลูกหลานเจ้านายเมืองเจียงใหม่ ก็เลยได้ถามเปิ้นเถิงเรื่องราวนี้ เปิ้นก็ยืนยันก๋านมีตั๋วต๋นของมะเมี๊ยะนี้ แล้วก็ได้มอบหนังสือหื้อผมมาเล่มนึ่ง ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีอยู่ในเฉพาะเจ้านายฝ่ายเหนือชั้นผู้ใหญ่เต้าอั้น เมื่อผมได้เปิดอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว ก็ได้หันต๋ำนานความฮักของมะเมี๊ยะกับเจ้าน้อยตี้เขียนไว้ ส่วนเรื่องราวมันเป๋นจาใด เดี๋ยวผมก็จะได้เล่าหื้อท่านฟัง เจ้าน้อยศุขเกษม ณ เจียงใหม่ เกิดเมื่อปี๋ พ.ศ. 2423 เป๋นลูกบ่าวคนเก๊าของป้อเจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าหลวงเจียงใหม่องค์ตี้ 9 กับเจ้าแม่จามรี ณ เจียงใหม่ เจ้าน้อยก็ได้มีปี้สาวคนนึ่งกับน้องบ่าวแหมคนนึ่งเป๋นแม่เดียวกั๋น ก็คือเจ้าบัวทิพย์กับเจ้าวงศ์ตะวัน ณ เจียงใหม่ เมื่อเจ้าน้อยอายุได้ 15 ปี๋ เจ้าป้อก็ส่งไปเฮียนหนังสือตี้โฮงเฮียนเซนต์แพทริก เมืองมะละแมง ตี้เมืองม่าน เพื่อฮ่ำเฮียนศึกษาวิชาก๋านทหารของอังกฤษ โดยในขณะนั้นอังกฤษถือว่าเป๋นเจ้าอาณานิคมตี้เข้มแข็ง ตี้โฮงเฮียนเซนต์แพทริกนี้ก็เป๋นโฮงเฮียนกิ๋นนอนมีก้าป้อจายล้วน แล้วก็เป๋นโฮงเฮียนคาทอลิกในเมืองม่าน สร้างเมื่อปี๋ พ.ศ. 2385 ในสมัยหั้นล้านนาก็มีความสัมพันธ์อันดีกับหมู่ม่าน เพราะว่าก๊าไม้สักกั๋นอยู่ตลอด ไม้สักส่วนใหญ่ในล้านนาก็จะถูกส่งไปยังเมืองมะละแมงเพื่อต่อเฮือฮบของอังกฤษ ซึ่งต๋อนนั้นอังกฤษก็ไล่ยึดดินแดนของเปิ้นไปไขว้ ในแถบเอเชียนี้ก็มีอยู่หลายประเทศนัก ทำหื้อไม้โอ๊กตี้ต่อเรือรบในบ้านเขามีสภาวะขาดแคลน และไม้สักในบ้านเฮานี้ก็ใจ๊ก๋านได้ดียิ่งกว่า เจ้าน้อยก็ได้พักอาศัยอยู่กับป้อก๊าจาวม่านจื้อ อูโพดัง ในช่วงวันหยุด และในวันโฮงเฮียนเปิดก็จะไปกิ๋นนอนอยู่ตี้โฮงเฮียนต๋ามปกติ โดยมีต๊าวบุญสูงซึ่งเป๋นข้าราชก๋านเมืองเจียงใหม่ ตวยไปเป๋นปี้เลี้ยงคอยดูแลเจ้าน้อยแหมคน ในช่วงวันหยุดนี้เจ้าน้อยก็ชอบไปเตียวแอ่วผ่อบ้านผ่อเมืองม่าน อาจจะเป๋นเพราะว่าง่อมเหงาตี้บ่าวน้อยอายุ 15 ต้องจากบ้านห่างเมืองไปไก๋โดยบ่มีเปื้อนเลยสักคน จ๋นได้ไปปะกับแม่ก๊าสาวจาวมอญคนนึ่ง ขายโมลีอยู่ตี้กาดเมืองมะละแมงหั้น และก็ได้ชอบพอกั๋นเกิดเป๋นความฮัก จากนั้นเจ้าน้อยก็ได้ไปแอ่วหาสาวนั้นอย่างเจือ จ๋นได้อยู่กิ๋นกั๋นเป๋นผัวเมีย แล้วได้ไปสาบานฮักกั๋นไว้ตี้วัดไจตะลาน ตี้เมืองมะละแมงหั้น และแล้วในปี๋ 2446 ตรงกับป๋ายรัชสมัยของรัชกาลตี้ 5 แห่งเมืองสยาม ได้เกิดเหตุผิดหัวกั๋นระหว่างฝรั่งเศสกับสยาม จ๋นต้องเสียเมืองเขมรกับเกาะกงไปในปี๋หั้น ปี๋นั้นเป๋นปี๋ตี้เจ้าน้อยเฮียนจบพอดี แล้วก็ต้องปิ๊กไปยังเจียงใหม่บ้านเกิดเมืองนอนของตั๋วเก่า เจ้าป้อเจ้าแม่ก็มีความปีติยินดียิ่งนัก ตี้ลูกบ่าวคนเก๊าเฮียนจบจากโฮงเฮียนทหารของอังกฤษปิ๊กมา ก็เลยได้จัดงานต้อนฮับไว้อย่างสมเกียรติ พร้อมกับหมายหมั้นเจ้าน้อยกับเจ้าบัวนวลศิโรรสไว้หื้อ แต่เมื่อเจ้าน้อยปิ๊กมา ความยินดีของเจ้าป้อเจ้าแม่ก็ก๋ายเป๋นความตุ๊กข์ใจ๋ เพราะว่าเจ้าน้อยนั้นบ่ได้ปิ๊กมาคนเดียว แต่ได้ลักเอาสาวมอญอายุ 16 ตี้มีหน้าต๋างามพิลี้ปิ๊กมาเจียงใหม่ตวย บ่ากองเจ้าบัวนวลนั้นได้ฮู้ ก็ได้ถอนหมั้นเจ้าน้อยไปเหีย ก๋านมาของมะเมี๊ยะในเตื้อนี้สร้างความตุ๊กข์ใจ๋หื้อเจ้าแก้วนวรัตน์กับเจ้าแม่จามรียิ่งนัก เพราะบ่อาจฮับสาวมอญคนนี้มาเป๋นลูกใป๊ได้ ซ้ำฮ้ายยังเป๋นคนในบังคับของอังกฤษ ซึ่งก่ำลังยึดครองเมืองม่าน และก็ใค่ได้ดินแดนล้านนาไปเป๋นของตั๋วเก่า หากอังกฤษได้ฮู้ว่าเจ้าชายเมืองเจียงใหม่เอาคนในบังคับของตั๋วเก่ามา แถมยังบ่ปอเป๋นลูกใป๊ของเจ้าหลวง ก็จะใจ๊เป๋นข้ออ้างในก๋านยึดเอาดินแดนล้านนา แล้วก็เป๋นเหตุหื้อผิดใจ๋กับสยามเป๋นแน่แต๊ ตางฝ่ายของเจ้าแม่จามรีก็ต้องตุ๊กข์ใจ๋เป๋นสองเต้า เพราะสำหรับคนเป๋นแม่แล้ว ความฮักลูกย่อมมียิ่งกว่าใผ อยากหันลูกได้มีความสุข แต่อย่างใดแล้วเรื่องของบ้านเมืองก็เป๋นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ หากตางเจียงใหม่ตัดสินใจ๋ผิดแม้แต่น้อยเดียว สยามตี้มีปัญหานักหนาอยู่แล้วต้องมีเรื่องเกิดแหมแน่ และแล้วความลับก็บ่มีในโลก เมื่อเจ้าพญาสุรสีห์วิสิตศักดิ์ ข้าหลวงผู้มีสิทธิ์ขาดในมณฑลพายัพได้ฮู้เรื่อง ก็ได้เจิญเจ้าแก้วนวรัตน์ไปปรึกษาปัญหาตี้ว่านี้ โดยข้าหลวงต้องก๋านหื้อแยกหนุ่มสาวตึงสองออกจากกั๋น และส่งสาวนั้นปิ๊กไปยังเมืองม่าน ก่อนตี้เรื่องนี้จะไปเถิงพระเนตรพระกรรณของในหลวงรัชกาลตี้ 5 กับพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ก๋านตี้คนฮักนั้นต้องพลัดพรากกั๋นนั้นย่อมเป๋นตุ๊กข์นัก ว่ากั๋นว่าเมื่อยามตี้ต้องส่งมะเมี๊ยะปิ๊กไปยังบ้านเกิด ภาพตี้จาวเจียงใหม่ได้หันต๋อนเจ้าน้อยบอกลามะเมี๊ยะอยู่ตี้ประตู๋หายานั้น คนตี้ได้อยู่ตี้หั้นก็บ่อาจกั้นน้ำต๋าเอาไว้ได้ ซ้ำฮ้ายจาวบ้านยังปากั๋นมาหลาย เพราะใค่หันความงามของมะเมี๊ยะ สาวมอญคนตี้มัดใจ๋เจ้าชายเมืองเจียงใหม่ไว้ได้ ก๋านส่งมะเมี๊ยะปิ๊กบ้านเตื้อนี้เป๋นตี้เปิดเผยต่อจาวบ้านจาวเมือง บ่เหมือนต๋อนลักปามา ก่อนจะจากลานั้นเจ้าน้อยก็ได้เข้าไปอู้ภาษาพม่ากับมะเมี๊ยะ อู้ได้บ่กี่กำสาวนั้นก็ฮ่ำไห้น้ำต๋าย้อยลงมาเป๋นสาย จ๋นเถิงเวลาตี้ต้องออกเดินตางแล้ว ตึงกู้ก็ยังบ่อยากจากกั๋นไปไหน เจ้าน้อยก็ได้บอกกับมะเมี๊ยะว่า อ้ายจะฮักษาสัญญาตี้ได้หื้อกับน้องไว้ตี้วัดใจ้ตะลันเน่อ น้องจงปิ๊กไปรออ้ายตี้มะละแหม่ง จากนั้นขบวนก็ได้ปาสาวมะเมี๊ยะนั้นเดินทางปิ๊กบ้านไป พอส่งมะเมี๊ยะปิ๊กบ้านไปแล้ว พระราชชายาเจ้าดารารัศมีก็ได้ฮ้องเจ้าน้อยสุขเกษมลงไปกรุงเทพฯ ฮับราชก๋านเป๋นนายทหารยศร้อยตรี และแหม 2 ปี๋หื้อหลังก็ได้หื้อร้อยตรีเจ้าอุตการโกศล แต่งงานกับเจ้าบัวชุม ณ เจียงใหม่ ซึ่งเป๋นนักดนตรีอันดับหนึ่งในตำหนักเจ้าดาราตี้กรุงเทพฯหั้น หลังแต่งงานแล้ว เจ้าน้อยกับเจ้าบัวชุมก็อยู่กิ๋นกั๋นได้ 13 ปี๋ ว่ากั๋นว่าหลังแต่งงานแล้ว เจ้าน้อยบ่เกยร่วมใจ๊ชีวิตฉันสามีภรรยากับเจ้าบัวชุมเลย วันๆ ได้ก้ากิ๋นก้าเหล้า พอเมามาก็ก้างหามะเมี๊ยะ มะเมี๊ยะ หญิงอันเป๋นตี้ฮัก สำหรับเจ้าบัวชุมซึ่งเป๋นแม่ญิงแล้ว ถือว่าเป๋นความเจ็บปวดและน่าอับอายอย่างยิ่ง เมื่อเจ้าน้อยอายุได้ 33 ปี๋ก็ได้เสียชีวิตลง เจ้าบัวชุมก็ได้ไปแต่งงานใหม่กับเจ้าชัยวรเชษฐ์ มงคลสวัสดิ์ ณ เจียงใหม่ นั่นเอง นี่ก็เป๋นเรื่องราวความฮักตี้เป๋นต๋ำนานอันโด่งดังของเมืองเจียงใหม่ และโด่งดังไปยังทั่วประเทศ ยังเล่ากั๋นมาแหมว่าหลังจากตี้มะเมี๊ยะปิ๊กไปยังเมืองมะละแมงแล้ว ก็ได้ไปบวชชีตี้วัดไจตะลันรอเจ้าน้อย จ๋นสิ้นอายุขัย และก็มีเจ้าในตระกูล ณ เจียงใหม่สองสามท่าน ฮู้สึกเสียใจ๋ตี้มีส่วนทำหื้อแม่ชีไปบวช และเยียะหื้อเจ้าน้อยต้องตรอมใจ๋กิ๋นเหล้าจ๋นเสียชีวิต จึงได้ลักเดินทางไปตี้มะละแมงเพื่อไปไหว้อัฐิของแม่ชี พร้อมทั้งได้ลักเอาปิ๊กมายังเจียงใหม่ บรรจุไว้ตี้กู่เจ้านายฝ่ายเหนือวัดสวนดอก หากท่านอยากฮู้ว่ากู่ไหน หื้อไปเซาะผ่อกู่ทรงพม่าตี้วัดสวนดอก มีลักษณะย่อมุม 12 บ่มีป้ายจื้อ มีอยู่อันเดียวตี้วัดสวนดอกหั้น